เคยสงสัยกันไหมครับว่า กัญชา พืชที่อยู่กับมนุษย์เรามาเป็นพันๆปีเนี่ยทำไมอยู่ดีๆ ถึงกลายเป็นยาเสพติดต้องห้ามไปได้ แล้วจู่ๆก็กลับมามีบทบาทสำคัญในโลกวิทยาศาสตร์อีกครั้ง วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวที่ซับซ้อนและน่าทึ่งนี้ไปพร้อมๆ กันครับ นี่แหละครับคำถามสำคัญที่เป็นหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ คือทำไมพืชที่เคยมีประโยชน์สารพัดทั้งเป็นยา เป็นอาหาร เป็นเส้นใย ถึงถูกผลักให้กลายเป็นผู้ร้ายได้ในชั่วข้ามคืน เรื่องราวนี้มันมีที่มาที่ไปที่น่าสนใจมากครับ เรามาไขปริศนานี้ไปทีละเปลาะกันเลย เอาล่ะครับ เพื่อที่จะเข้าใจเรื่องทั้งหมดเนี่ย เราต้องย้อนกลับไปดูที่จุดเริ่มต้นกันก่อนนะครับ มาดูกันว่าความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับพืชชนิดนี้ มันหยั่งรากลึกขนาดไหน ซึ่งต้องบอกเลยว่ามันย้อนกลับไปไกลนับพันๆปีเลยทีเดียว โอ้โห ลองดูไทม์ไลน์นี่สิครับ คือมันชัดมากว่ากัญชาเนี่ยไม่ใช่เรื่องใหม่เลยนะ แต่เป็นหนึ่งในพืชชนิดแรก ๆ ที่มนุษย์เราเพาะปลูกกันเลยด้วยซ้ำนะครับ เคียงคู่มากับธัญพืชอย่างข้าวสาลี ข้าวบาเล่ตั้งแต่ยุคหินใหม่เมื่อหมื่นกว่าปีที่แล้วนู่นเลยครับ แล้วที่น่าสนใจคือ มันไม่ได้ถูกใช้แค่อย่างเดียวนะครับ แต่ในแต่ละวัฒนธรรมเนี่ยมีการนำไปใช้ประโยชน์ที่หลากหลายมากๆ ตั้งแต่การทำของใช้ง่าย ๆ อย่างเชือกหรือเสื้อผ้าที่ทนทาน ไปจนถึงการเป็นส่วนสำคัญในพิธีกรรมทางจิตวิญญาณและการแพทย์เลย อย่างในอินเดียก็ใช้เพื่อช่วยทำสมาธิ ส่วนในจีนก็ถูกบันทึกไว้ในตำราแพทย์ที่เก่าแก่ที่สุดเล่มหนึ่งของโลกเลยครับ แล้วเรื่องทั้งหมดนี้มันไม่ได้ไกลตัวเราเลยนะครับ ถ้าเรามองกลับมาที่บ้านเราเองเนี่ย ในสมัยรัชกาลที่ ห้า กัญชาเคยเป็นสินค้าส่งออกที่สำคัญมาก และมันก็แทรกซึมอยู่ในวิถีชีวิตของผู้คน จนถึงขนาดที่ว่าปรากฏเป็นภาพจิตรกรรมฝาผนังตามวัดต่างๆ อย่างที่เพชรบุรีและราชบุรีก็ยังมีให้เห็นอยู่เลยครับ เอาละครับ แล้วจากจุดนั้นทุกอย่างก็เปลี่ยนไป พืชที่เคยเป็นที่ยอมรับทั่วโลกเนี่ย กลายเป็นสัญลักษณ์ของความอันตรายไปได้ยังไง การเปลี่ยนแปลงนี้มันเกิดขึ้นเร็วมากจนน่าตกใจเลยครับ ในช่วงศตวรรษที่ ยี่สิบ นี้เอง จุดเปลี่ยนสำคัญเลยนะครับ มันเริ่มมาจากชายคนนี้แหละครับ แฮร์รี่ เจ แอนสลิงเจอร์ เขาเป็นคนที่เปิดฉากแคมเปญต่อต้านกัญชาอย่างจริงจัง และดุเดือดมาก โดยใช้สื่อเป็นเครื่องมือสำคัญในการสร้างความกลัว เพื่อเปลี่ยนภาพของกัญชาจากยาสามัญประจำบ้าน ให้กลายเป็นศัตรูตัวฉกาจของสังคมให้ได้ แล้วที่สำคัญที่สุดคืออะไร คือแคมเปญทั้งหมดนี้เนี่ย มันไม่ได้มีพื้นฐานมาจากวิทยาศาสตร์เลยแม้แต่น้อยนะครับ แต่ใช้ความกลัวเป็นตัวขับเคลื่อนล้วนๆเลย โดยเฉพาะผ่านหนังโฆษณาชวนเชื่ออย่าง Reefer Madness ที่วาดภาพให้คนใช้กัญชา กลายเป็นคนบ้าคลั่ง ก่ออาชญากรรม ซึ่งแน่นอนว่ามันได้ผลมาก เพราะมันไปกระตุ้นความกังวลของผู้คนในยุคนั้นได้แบบสุดๆเลย แล้วที่มันชัดเจนยิ่งกว่านั้นอีกก็คือ มันมีเรื่องการเมืองอยู่เบื้องหลังแบบเต็มๆเลยครับ หลายปีต่อมาที่ปรึกษาระดับสูงของทำเนียบขาวในยุคนั้น ก็ออกมายอมรับเองเลยว่า สงครามยาเสพติดที่ประกาศออกไป แท้จริงแล้วมันเป็นเครื่องมือทางการเมือง ที่ออกแบบมาเพื่อโจมตีคนบางกลุ่มที่รัฐบาลมองว่าเป็นศัตรูเท่านั้นเอง ผลที่ตามมาคืออะไรครับ กว่า ห้าสิบ ปี ที่การวิจัยทางวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับกัญชา ต้องหยุดนิ่งไปเลย เป็นช่วงเวลาที่องค์ความรู้ทางการแพทย์เกี่ยวกับพืชชนิดนี้ที่สั่งสมมานับพันปี ได้สูญหายไปอย่างน่าเสียดายมากๆ แต่แล้วหลังจากที่โลกเราอยู่ในความมืดมิดมานานหลายสิบปี ในที่สุดวิทยาศาสตร์ก็เริ่มกลับมาสนใจพืชชนิดนี้อีกครั้งครับนำไปสู่การค้นพบครั้งสำคัญที่กำลังจะเปลี่ยนความเข้าใจของเราไปตลอดกาลทั้งต่อตัวพืชเอง และต่อร่างกายของมนุษย์เราด้วย การกลับมาครั้งนี้มันก็มีสเต็ปของมันนะครับ จุดเริ่มต้นจริง ๆ เลยก็คือปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อนักเคมีชาวอิสราเอลที่ชื่อราฟาเอล เมคูลัม เขาสามารถแยกสาร ที เอช ซี ซึ่งเป็นสารที่ทำให้เมาออกจากกัญชาได้สำเร็จเป็นครั้งแรกของโลกเลย ทีนี้การค้นพบที่เรียกว่าเปลี่ยนเกมไปเลย ก็คือการเจอเจ้าระบบที่เรียกว่า Endocannabinoid System หรือ อี ซี เอส เนี่ยแหละครับ ฟังดูยากนะ แต่จริง ๆ แล้วมันคือระบบที่ร่างกายเรามีอยู่แล้วตามธรรมชาติเลย เป็นเหมือนผู้ควบคุมที่คอยรักษาสมดุลในร่างกายเราแทบทุกอย่าง ตั้งแต่ความเจ็บปวด ความอยากอาหาร ไปจนถึงอารมณ์ ซึ่งสารในกัญชามันเข้าไปทำงานกับระบบนี้ได้พอดีเป๊ะเลยครับ นี่แหละคือคำอธิบายว่าทำไมมันถึงส่งผลต่อร่างกายเราได้หลากหลายขนาดนั้น พอเราเข้าใจเรื่องระบบในร่างกายเราแล้วเนี่ย นักวิทยาศาสตร์ก็เริ่มแยกแยะสารสำคัญในกัญชาได้ชัดเจนขึ้น หลักๆ เลยก็คือ สอง ตัวนี้ครับ ที เอช ซี ตัวนี้คือตัวที่ออกฤทธิ์ต่อจิตประสาท หรือที่เรารู้จักกันว่าทำให้เมานั่นเอง ส่วนอีกตัวคือ ซี บี ดี ครับ ตัวนี้ไม่ทำให้เมา แต่กลับมีศักยภาพทางการรักษาที่น่าทึ่งมากๆ ตั้งแต่ช่วยต้านอาการชัก ไปจนถึงลดความวิตกกังวลเลย และมันก็นำไปสู่แนวคิดที่น่าทึ่งมาก ๆ ที่เรียกว่า entourage effect ครับ ลองนึกภาพตามง่าย ๆ นะครับ เหมือนวงดนตรีวงหนึ่งเลย ในกัญชามีสารประกอบเป็นร้อยๆ ชนิด แต่ละตัวก็เหมือนเครื่องดนตรีแต่ละชิ้น พอทั้งหมดมาเล่นด้วยกัน มันก็เกิดเป็นเพลงที่ไพเราะและทรงพลังกว่าการที่เครื่องดนตรีชิ้นเดียวจะเล่นเดี่ยวๆ นั่นเองครับ โอเค พอเรารู้ประวัติศาสตร์อันยาวนานทั้งหมดนี้แล้ว คำถามคือ แล้วตอนนี้ล่ะ เราอยู่ตรงไหนกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันที่เรากำลังนำกัญชากลับเข้ามาสู่แวดวงการแพทย์อีกครั้ง ถ้าพูดถึงในบ้านเราประเทศไทยเนี่ย โอ้โห การเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นเร็วมากจริง ๆ ครับ จากที่เคยเป็นสิ่งผิดกฎหมายมาตลอด ก็มีการปลดล็อกเพื่อการแพทย์ในปี หกสิบเอ็ด แล้วก็ปลดล็อกทุกส่วนในปี หกสิบห้า ในเวลาแค่ไม่กี่ปีเท่านั้นเอง ซึ่งก็มีแนวโน้มว่าจะมีกฎหมายควบคุมที่ชัดเจนมากขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้ครับ แต่แน่นอนครับว่าหนทางข้างหน้าเนี่ยมันก็ไม่ได้ง่ายเลย มันยังมีความท้าทายอีกเพียบเลยที่เราต้องเจอ เพราะการที่มันถูกแบนไปนานเนี่ยทำให้เรายังขาดมาตรฐานผลิตภัณฑ์ที่ชัดเจน ข้อมูลการวิจัยในคนก็ยังน้อย แล้วก็ยังมีข้อถกเถียงในสังคมที่ยังหาข้อสรุปไม่ได้อีกด้วยครับ ซึ่งมันก็ไปตรงกับคำพูดของคุณเดวิดเมรี่นักวิจัยกัญชาที่บอกไว้เลยครับว่า ภารกิจหลักของนักวิจัยและคุณหมอในยุคนี้ก็คือ การหาคำตอบให้ได้ว่า เราจะจับคู่กัญชาสายพันธุ์ที่ใช่ กับโรคที่ใช่ และกับผู้ป่วยที่ใช่ได้อย่างแม่นยำที่สุดได้อย่างไร สุดท้ายนี้เรื่องราวทั้งหมดนี้มันก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราได้คิดกันต่อนะครับ ประวัติศาสตร์ขององค์ความรู้ที่เคยสูญหายไปเพราะการเมืองและความกลัว แล้วก็ถูกวิทยาศาสตร์ค้นพบอีกครั้งเนี่ย มันสอนอะไรเราเกี่ยวกับอนาคตของการแพทย์ได้บ้าง โดยเฉพาะในเรื่องของความสำคัญในการใช้แนวทางที่รอบคอบ และอิงตามหลักฐานอย่างแท้จริงครับ